ป๊าไปไหน ฮะ อะไรอ่ะช้าง เราไปดูช้างไม่มี เราไปดู ช้าง ที่ไม่ไปน้องหนอ
ระวังรถจักรยานครับหลบซ้าย จักรยานหลบอย่าไปย่ำดินอย่าไปย่ำดิน เครื่องปูน เอาไปเดิน
มีน้ำด้วย เอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยรถคนมา
เดินเลยเดินเลยชิดซ้ายไว้
คน
มาชิดซ้ายไว้
ไปเยอะแม่ ป๊า
ครับ
ไม่ป๊าป๊า
ครับ
ป๊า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 ตรงนู้น
ขึ้นขึ้นขึ้นอ๋อนี่รอยเขาขุดต้นไม้ไป
ไอ้ยา
รอยขุดต้นไม้ไป
ระวังระวังลมลมจะไป
รอยขุดต้นไม้ไป
ระวัง ป๊าป๊า
ครับ
ป๊าป๊าสั่งรถใหม่อ่ะ ป๊าป๊ารถ
พอดรอก่อน
ป๊าป๊า